สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับผม ในงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 16 นะครับผม สำหรับวันที่ 16 นะครับผม แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 1 กับ 6 สำหรับแนวทางนะครับผมมา 58 ล่างนะครับผม แล้วก็ 646 บนนะครับผมเข้า 46 64 ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับ 58 นะครับผมมาในชุดวินนะครับผม วงกลมไว้ให้อย่างดีนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 1 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมมี 7 9 8 1 6 5 นะครับผม ให้อยู่ที่ 6 กับ 7 6 1 7 6 มี 6 2 6 3 6 5 6 8 และก็ 6 9 สำหรับ 7 นะครับผมมี 7 1 7 2 74 75 แล้วก็ 79 สำหรับ 76 จับตัวเด่นเลยนะครับผมแอดมินไม่ได้ลงให้นะครับผม สำหรับตัวกันนะผมกัน 1 14 15 และก็ 18สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 6 6 7 7 แล้วก็ 8 8สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผม 591 นะครับผม มี 068 569 574 271 512 นะครับผม แล้วก็ 761สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม 63 65 68 7 มี 71 74 79สำหรับตัวกันนะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม 14 15 18สำหรับสายเบิ้ล 1177 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 591 068 574 271 และก็ 512 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ